รัฐธรรมนูญทั้งฉบับใช้มาเป็นเวลา เกือบสิบสี่ปี นะครับแล้วก็มีการสืบทอดมีการเปลี่ยนผ่านโดยมีรัฐธรรมนูญซึ่งได้รับความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ เป็นตัวแทนของประชาชนนะครับใช้บังคับไปอีกปีครึ่ง ทั้งหมดรวมเป็นเวลาประมาณสิบห้าปี นะฮะ ถูกทำลายไป ล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและตามความปรารถนาของปวงชนชาวไทยโดยสิ้นเชิงครับ และพร้อมกันนั้นในรัฐธรรมนูญปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ที่คณะรัฐประหารนำมาประกาศใช้นะเขียนแล้วก็มาใช้บังคับภายในวันรุ่งขึ้นเลยนะครับ ลองคิดดูดิครับว่า กฎหมายสูงสุดของประเทศ คุณล้มไปเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างถูกล้มไปหมดฮะ เสร็จแล้วก็เอากฎหมายสูงสุด ที่เขียนโดยคนคนเดียว คนกลุ่มเดียว แล้วมาบังคับใช้กับคนทั้งประเทศ แล้วตรงนั้นนะครับ ก็ไปเอา องค์กรคณะบุคคลหรือบุคคลเนี่ย มาคั่นกลางนะ